วันนี้ จะมาเทสรถ กระบะตอนเดียวนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu นะ D-Max ก็คือเป็นตัวที่คำว่า all new ใช้คำว่า all new ก็คือว่า เปลี่ยนปรับตัว body console ภายในทั้งหมด นะเป็นปี สองพัน สิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล Common Rail Ddi นะฮะ ตัวนี้นี่สภาพ ทั้งภายนอกนะฮะเดิมบางนะครับแล้วก็มี แม็คลายเนอร์ นะ ที่กระบะหลัง นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะพิเศษกว่าใน ในรุ่นของตัวเขานะฮะในรุ่น Single Cab หรือตอนเดียวเนี่ยก็คือว่าตัวนี้จะมีกระจกไฟฟ้า นะวิธีสังเกต ง่ายๆก็คือตัวตัว body ภายนอกเนี่ยถ้าเป็น รุ่นนี้นะฮะ Single Cab หรือตอนเดียวเนี่ยถ้าเห็นกระจังหน้า กันชนนะนะฮะเป็น สีดำ กระจกจะเป็นแบบมือหมุน นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Color Key คือกันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะนี่ฮะ กระจกไฟฟ้า นะทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็พวงมาลัย power นะ คาดเข็มขัดนิรภัยก่อน ไปลองรถกัน โอเค พอดีจังหวะกำลังจะออกรถมีมีรถตู้ นะฮะลูกค้านะฮะเข้ามาเข้ามาที่ตลาดมาชมรถพอดี เดี๋ยวรอ ให้ ลูกค้า ออกไปก่อน นะ โอเค ตัวนี้จะพวงมาลัย power นะฮะ ตาเร่งโอเคเลยฮะ Isuzu อ่า All เอ่อ D-Max All New อ่า Isuzu D-Max All New Single Cab นะ แต่แต่ชื่อรุ่นของเขาจริงเขาติดติดไว้ว่าเอ่อ Spark อ่า Spark Isuzu All New Spark ก็คือกระบะตอนเดียวนะ ก็จะมีทั้งในส่วนของตัวนี้นะ เครื่องเสียง ซี ดี ของ Sony เอ้ยของ Isuzu พูดผิด นะระบบแอร์นะเย็นฉ่ำ ไมค์นี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นดิจิตอลกันหมดละนะ แล้วก็กระจกไฟฟ้า center lock รถกลุ่มนี้เนี่ยตอนนี้ได้รับความนิยมเยอะขึ้นเพราะว่า ในส่วนของ อาชีพ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่ง การขนส่งนะฮะ ขนส่งพัสดุ ขนส่งสินค้านะ ตอนนี้ กำลังโตเลย ไม่ว่าจะเป็นของ ไปรษณีย์ไทยหรือ อของเอกชนพวกเคอรี่ แล้วก็ตอนนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่เยอะแยะหรือส่วนตัวด้วยก็มี สั่งของทางอินเทอร์เน็ต นะต้องใช้ การขนส่งเป็นหลักนะออกจาก สถานที่สินค้าและกระจายสินค้าไปไปยังผู้บริโภคที่สั่งทางอินเทอร์เน็ตนะเพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตนี่ แป๊บเดียวฮะใช้แอปพลิเคชันซื้อซื้อของวันเดียวถึงเลย All New D-Max All New สองพันห้า Ddi ดีเซล เอาไปทำมาหากินรถทำมาหากิน ขนทุเรียนไงขนทุเรียนเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเกริ่นไว้ <laughs> เอาไปขนอะไรอะไรนะ ผลไม้มาขายเยอะแยะเลยนะเปิดท้าย นะ ตัวนี้นี่ มี แม็คลายเนอร์ ข้างหลังนะฮะครบเลยแล้วก็ อย่างที่เห็นไว้ก็คือจะมีตอนนี้ผมดูอยู่นะคอนโซลสวยยอมเลย อีซูซุตัวนี้ออกแบบมาได้ดี ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้กระบะนี่ ออกแบบมาได้ หรูหรางดงาม ไปขนทุเรียนกันไปขวนเอ่อไปไปขนไอ้อะไร มังคุด มะม่วง โอ้ดีกระบะหนึ่งตันไม่ต้องกลัวหรอก ขนได้เพียบ แล้วเดี๋ยวนี้มีคอกนะฮะจะติดคอกได้ติดคอกหลังคาก็มือสองเยอะแยะนะ ไม่ต้องไปซื้อมือหนึ่งอ่ะมือสองเยอะแยะ ทางร้านเขาขายเขาเขาแล้วเราก็ไปจดจดคอกใส่ หรือเป็นแนวบริษัทนะแนวบริษัทลูกค้าส่วนใหญ่กลุ่มเนี้ยจะเป็นแนวบริษัทเจ้าของบริษัท อ่า จัดหารถกระบะช่วงยาวมือสองปีใหม่ๆอย่างตัวนี้ปีก็ถือว่าว่ายังใหม่อยู่ ปัจจุบันปีอะไรสองพันสิบแปดใช่ไหมรถคันนี้ปีสองพันสิบสามก็ตีสัก สี่ห้า ปี สำหรับรถ กระบะตอนเดียวก็อยู่ในยังพูดง่ายๆยังอยู่ในสภาพที่ ใช้งานต่อได้ยาวนะอย่างเงี้ยเอาไปให้ลูกน้องที่บริษัทวิ่งวิ่งงาน จะเอาเลย นะ อย่างเงี้ยเราเราเรา เป็นธุรกิจ หรือหรือหรือว่าทำอาชีพส่วนตัวนะ ไปเปิดท้ายขาย อะไรตามซอกซอย สารพัดสินค้าฮะแล้วมันประหยัดตัวนี้เครื่องดีเซล ดี ดี ไอ Common Rail ประหยัด นะ ขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆชิวๆ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วแอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลย แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ฝนฟ้าตกตลอดเลยฮะช่วงนี้ <laughs> หน้าร้อนไม่เป็นหน้าร้อนหน้าฝนไม่เป็นหน้าฝน มั่วไปหมดแล้วประเทศไทย อ่าอย่าไปประเทศไทยทั้งโลกเลยตอนนี้ ขับดีฮะนิ่มนวล น่าใช้พวงมาลัย power นะ นี่เดี๋ยวนี้เป็นเป็นนั่นได้หมดละ โชว์ ที่หน้าปัดนี่เป็นดิจิตอลหมดละ นะ Isuzu D-Max นะ All New D-Max ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ไม่ต้องบรรยายเยอะ <laughs> ของใหม่ <laughs> ตัวถังตัวถังบางเดิมเลย สวย อ๋อ คือเดิมอะสีขาวนะ ทีนี้ไอ้รถกลุ่มนี้เนี่ย เจ้าของเดิมเนี่ยเขาขับเขาทำประกันไว้ไง แล้วก็มีริ้วรอย ตอนขายมาก็เคลมมาให้เรียบร้อยเลย ก็คือบางเลย รอบนอกนี่ก็สาด สาดใสขาวขึ้นมาเลย เราก็ไปใช้ต่อสบายๆ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปทำอะไรละ นะเออเดี๋ยวจะหาว่า เอ๊ะเดิมเดิม คือสาดสีรอบนอกมา แต่ตัวถังนี่บางเดิม เข้าใจไหมเออ ตัวตัวถังเนี่ยอ่าซอกเซอร์ก็ไม่ได้พ่นเดิมหมดบางๆนะอ่าถึงเต็นท์ละ เพราะว่าสีขาวเนี่ยเวลาเป็นใช้งานไว้เนี่ย บางทีถ้าไม่ดูแลมันก็จะออก เหลืองๆนะแล้วพอดีมาขัดเนี่ยเอาน้ำยาขัดหรืออะไรต่างๆขัดแล้วมันก็ มันก็ไม่ได้เป็นความใหม่ของมันทีนี้ว่าคันนี้โชคดีอย่างของผมก็คือว่า ดูแล้ว ทุกอย่างห้องเครื่องไม่ได้ไม่ได้มีการไป เลอะสีวันใหม่อะไรเราก็ดูเลยอ๋ออันนี้เดิมซอกประตู ท้ายเทยโอเคผ่านใช้ได้เดิมหมด แล้วก็แต่ว่าสีภายนอกเนี่ยทั้งหมด นะก็คือเอ่อ ส่งเคมทั้งคัน สาดใหม่เลยสาดสีบางรอบคันสีเบอร์เขาเลย ออกมาปิ้ง ใสทั้งคันนะโอเค ถึ <coughs> งเต็นท์เรียบร้อย สรุป คันนี้ก็ แนะนำนะฮะ ปีใหม่เลย ที่ที่แล้วแล้วมามันจะมีคอกไง คอกหลังคาคอกตะแกรงเหล็กคอกทึบคอกสูงอะไรแต่คันนี้ไม่มีคันนี้เป็น แม็คลายเนอร์ เรียบๆนะ นะโอเคฝากไว้นะฮะสำหรับเอ่อ Isuzu D-Max นะ All New Single Cab หรือในรุ่นเขาเรียก Spark ก็คือช่วงยาว นะอ่าเป็นรุ่นรุ่นกระจกไฟฟ้าแล้ว ตัวตัวท็อปสุดของของของระบบไอตัว ตอนเดียวแหละอ่ากระจกไฟฟ้ามีกระจกไฟฟ้านะโอเค เฮียกุยเต็นท์เฮียกุย ประสบการณ์รถมือสองกว่า ยี่สิบ ปี การันตีคุณภาพ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามนะใน YouTube นะครับเวลาอย่างที่บอกครับเวลามีรถใหม่ๆอัปเดตปุ๊บมันจะเตือนเข้าไปที่ โทรศัพท์ของท่านเลยนะโอเค